สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ จริงๆแล้วพ่อค้าก็ไม่ได้ทำคลิปสอนติดตั้งโปรเจคเตอร์มานานแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับก็มานั่งถ่ายกันหน้าบ้านไม่ได้เตรียมเรื่องสถานที่การถ่ายเอาไว้นะครับเพราะว่า คลิปรีวิวกับคลิปสอนติดตั้งเนี่ยเรื่องสถานที่การถ่ายมาใช้ต่างกันนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเราจะเข้ามาติดตั้งในห้องที่เอาไว้รีวิวก็ไม่ได้นะครับผมมันก็จะ เลอะเทอะไปหมดนะครับผมก็ต้องออกมาถ่ายกันหน้าบ้านโอเคอันนี้เป็นโคมเดิมนะครับเวฟ 110i โคมเดิมๆแท้ๆติดรถเรามานะครับกับโปรเจคเตอร์ VAHID Xenon นะครับมันจะใส่ยังไงได้นะครับต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างไปดูในคลิปกันเลยครับ
Your computer, there's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
โอเคครับผมสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือถอดโคมไฟหน้านะครับออกมาจากรถเรานะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นโคมที่ลูกค้าสั่งเบิกใหม่นะครับเบิกจากศูนย์ใหม่ๆเลยนะครับเป็นโคมแท้นะครับ โคมแท้นะครับตีกาฮอนด้ามาตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนโคมเทียมนะครับ เครื่องมือหลักๆที่จำเป็นที่สำคัญนะครับผมที่ต้องมีแน่ๆก็คือ ไดร์เป่าลมร้อนหรือว่าเป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับผมแต่พ่อค้าแนะนำว่าเป็นไดร์เป่าผมจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับแต่เลือกที่วัตต์สูงๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ไขควงปากแบน1ตัวนะครับอันนี้คือเครื่องมือที่จำเป็นหลักๆนะครับ นอกนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นก็มาดูไปพร้อมๆกันในคลิปเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมในโคมไฟหน้าเดิมแท้นะครับต้องย้ำว่าเป็นโคมแท้นะครับถ้าเป็นโคมเทียมมันจะไม่มีกาวอยู่นะครับเราจะสามารถที่จะงัดเปิดได้เลย แต่ถ้าเป็นโคมแท้นะครับมันจะมีกาวชิวโคมอยู่นะครับซึ่งกาวชิวโคมพวกนี้มันจะอ่อนตัวได้นะครับเมื่อโดนความร้อนเพราะฉะนั้นเราใช้ไดร์ร้อนนะครับเป่าวนไปช้าๆนะครับตามร่องพวกนี้นะครับสัก3รอบ4รอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามางัดเปิดกันโอเคทำไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคหลังจากที่เราเป่า ความร้อนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้กาวมันจะอ่อนตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้าโคมเวฟ 110i นะครับตรงนี้มันจะงัดยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเขี้ยวแบบจมเข้าไปนะครับให้เรามางัดนะครับทีละ2จุดด้านข้างแบบนี้ก่อนนะครับโดยการ สอดไขควงปากแบนนะครับตัวเล็กๆเข้าไปแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ใช้ตัวใหญ่ก็ได้นะครับอันนี้คือเครื่องมือที่พ่อค้าบอกว่าถ้ามีแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับผม สอดเข้าไปแล้วก็งัดแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับเมื่องัด2ตัวนี้ได้นะครับผมก็ให้เปลี่ยนมาเป็น2ตัว ด้านข้างนี้นะครับโดยที่เราจะงัดตัวนอกก่อนนะครับเพื่อให้ มันง่ายนะครับผม โอเคเมื่อมันหลุดจากล็อกเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราให้ใช้ไขควงตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ งัดมันออกมานะครับมันจะออกได้นิดๆหน่อยๆก่อนนะครับตอนนี้เราต้องไปงัดด้านบนก่อน เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่หูด้านบนนะครับ นี่ หูเขี้ยวล็อกด้านบนแบบนี้นะครับก็ งัดออกมาครับผม โอเคเมื่อโคมมันอ้าหลุดออกจากเขี้ยวล็อกทั้งหมดนะครับเราก็เอามือจับดึงนะครับข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็มาดึงอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้มันอ้าเยอะๆนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็ดึงออกมาได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับเราก็เปิดโคมไฟหน้าได้แล้วนะครับตัวโคมใสเราแยกเก็บไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้ใช้ พ่อค้ารู้สึกมันจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว พ่อค้าจะหามุมที่มันไม่ย้อนแสง ตรงนี้น่าจะดีกว่าไหม ดีกว่านิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงลมเสียงปั๊มตู้ปลาด้วยนะครับเพราะพ่อค้านั่งถ่ายหน้าบ้านนะครับมันไม่มีพื้นที่ดีๆ นะครับหลังจากเราถอดออกมาได้แบบนี้นะครับผมพ่อค้ารู้สึกว่า จะมีคลิปหนึ่งที่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เก่าแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะพ่อค้าเพิ่งไปความเห็นไป เห็นคอมเมนต์เขานะครับว่า ใส่โปรเจคเตอร์นะครับเวฟ 110i ไม่ต้องเจาะไม่ต้องคว้านไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับอันนี้มันแล้วแต่โปรเจคเตอร์นะครับพ่อค้าบอกก่อน นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูนะครับ อันนี้พ่อค้าใส่ถุงมือก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเราจับโปรเจคเตอร์นะครับมันจะได้ไม่มีลายนิ้วมือเราเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะทำความสะอาดยากนะครับ สำหรับโปรเจคเตอร์ที่เป็นไบซีนอนขั้ว H1 นะครับเราต้องถอดเอาตัว แป้นยึดนะครับตรงนี้ออกมาก่อนนะครับมันจะเป็นไขควง4แฉกอยู่3ตัวนะครับเราก็เอา ไขควง4แฉกนะครับไขออกมาให้หมดเลยครับผมทั้ง3ตัว โอเคครับผมเมื่อเราไขหมดทั้ง3ตัวนะครับตัวแป้นยึดหลอดตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับเราก็แยกออกมาก่อนแล้วก็ น็อตนะครับสำหรับล็อกโคมด้านหลังนะครับคลายออก คลายออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับเราลองเอามาใส่ดูนะครับใส่ในรูตรงนี้นะครับรูหลอดไฟ เนี่ยครับผมมันใส่ไม่ได้ครับผมตัวเกลียวเนี่ยมันใหญ่กว่ารูนะครับ แล้วก็ถึงเราจะใส่ออกไปได้นะครับเราจะเอาสายไฟออกช่องไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราต้องไปแต่งเอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับ นี่เอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับเพื่อรูมันจะได้ใหญ่ขึ้นพอดีนะครับเสร็จแล้วก็ เจาะรูนะครับเจาะรูสำหรับเอาสายไฟออกนะครับแถวๆนี้ นะครับรูหนึ่ง นะครับตรงนี้เดี๋ยวพ่อค้าไปทำก่อนเพราะว่าการใช้เครื่องมือหนักเนี่ยพ่อค้าถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวมันพลาดขึ้นมานี่พ่อค้าให้ดู นี่นะครับพ่อค้าพยายามถ่ายคลิปนะครับก็คือ มัวแต่มองในกล้องนะครับผมมันก็สะบัดแล้วก็โดนขาพ่อค้าเหวอะไปเรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือหนักเนี่ยพ่อค้าจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกทีนึงครับผมพ่อค้าไปทำก่อนครับ โอเคพ่อค้าก็หาจุดที่ย้อนแสงน้อยที่สุดได้แล้วนะครับก็คือตรงนี้นี่นะครับเราเจาะเอาเหล็กออกนะครับสังเกตดูนะครับว่าตรงรูด้านหลังเนี่ยพ่อค้าได้คว้านให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ เจียแต่งตรงนี้นะครับเพื่อให้ slope ลงตรงนี้ทำเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าถ้าพ่อค้าติดไฟแบบเสียบเข้าไปตรงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีลูกค้าแจ้งมาว่าไฟหน้าสูงเกินไปนะครับคือปรับจนต่ำสุดแล้วก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พ่อค้าบอกเสริมไปก็แล้วกันนะครับจริงๆเจาะเอาเหล็กออกนะครับเจาะรูเอาสายไฟออกก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับส่วนจะคว้านขึ้นตรงนี้หรือไม่อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ถ้าคว้านขึ้นก็น่าจะดีอย่างหนึ่งคือ ไฟมันจะไม่สูงขึ้นนะครับผมมันจะอยู่ในระยะที่พอดี นะครับ ทีนี้เรามาลองใส่กันดูนะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้เรานำสายไฟทั้งหมดของโปรเจคเตอร์นะครับออกในรูที่เราเจาะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาปลั๊กออกไปด้านหลังให้หมดนะครับ ได้ไหมโอเคได้แล้วนะครับ โอเค เมื่อเราปลั๊กออกด้านหลังได้หมดแบบนี้นะครับผมในชุดนะครับเขาจะมีพวกแป้นยึดต่างๆเนี่ยไปให้เรานะครับพร้อมลูกยางด้วยนะครับเป็นลูกยางกันฝุ่นกันน้ำเข้าโคมจากบริเวณรูด้านหลังนี้นะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับเราก็เอามาใส่ ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ 2.2 นิ้วนะครับลูกค้าหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยปกติเลนส์ 2.2 นิ้วเนี่ยมันต้องเจาะโคมระเบิดโคมค่อนข้างเยอะนะครับจากด้านหลังแต่ตัว VAHID นะครับ มันเป็น 2.2 นิ้ว H1 นะครับตูดมันจะสั้นกว่านะครับไม่ใช่แบบพวกหลอด 15.5 มิลพวกนั้นมันจะตูดมันจะยาวนะครับมันก็จะต้องเจาะระเบิดโคมด้านหลังไม่งั้นเราจะปิดตัวเลนส์ใส่ด้านหน้าไม่ได้นะครับ แต่เป็น 2.2 นิ้ว H1 นะครับของ VAHID ปิดได้ครับผม โอเค ใส่เข้ามานะครับดึงสายไฟออกมาให้หมดนะครับอย่าให้มันไปขดอยู่ในโคม โอเคลองดูด้านหน้านะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับหลังจากนั้นก็เอาตัว แป้นยึดนะครับผม แป้นยึดมาตัว พ่อค้าลืมไปนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเป็น 2.2 นิ้ว VAHID เนี่ยเราไม่ต้องเจาะก็ได้นะครับผม เราไม่ต้องคว้านขึ้นก็ได้ เพราะว่าตัวรูเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วนะครับมันต้องใส่ แป้นยึดให้จมเข้าไปในรู นะครับตรงเนี้ย พ่อค้าบอกเลยว่ามันจะ ค่อนข้างยากกว่ารุ่นอื่นหน่อย นะครับนี่ นะครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับพอเราขันลงไปเนี่ยน็อตมันจมลงไปใต้ล่างเนี่ยเราก็จะยิ่งขันยากแล้ว ตรงนี้นะครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนิดนึงเดี๋ยวพ่อค้าไปหยิบก่อนครับผม โอเคมาแล้วจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วพวกเครื่องมือตรงงานตรงรุ่นอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนที่เราเป่าโคมนะครับด้วยไดร้อนหรือไดเป่าผมเนี่ยถ้าเราโยนใส่ตู้อบโคมไปเลยมันก็ง่ายนะครับผมแล้วก็ การขันน็อตพวกนี้นะครับผมเครื่องมือที่เราหาง่ายก็คงจะเป็นคีมปากจิ้งจกแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น ลักษณะแบบคีมถ่างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานตรงรุ่นจริงๆนะครับมันจะเป็นคีมหุบแบบนี้งานที่เครื่องมือที่มันตรงงานจริงๆจะเป็นแบบนี้พ่อค้าจะใช้ตัวนี้นะครับผมส่วนตัวอื่นก็ใช้วิธีทำเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะลำบากหน่อย นี่นะครับ หนีบลงไปแบบนี้แล้วก็ขัน หนีบลงไปแล้วก็ขัน โอเคครับผมขันไปเรื่อยๆเลยให้มันแน่นครับ โอเคครับผมเมื่อมันแน่นแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคตรงนี้เราลองดูนะครับสังเกตดูโซลินอยด์ด้านในนะครับที่เป็นสปริงแบบนี้เราต้องให้มันอยู่ในลักษณะตั้งขึ้นนะครับและตัวเหล็กแผ่นตรงนี้ต้องให้มันตรงนะครับแต่ถ้าไม่ตรงนะครับถ้าไม่ตรงถ้าสมมุติเราไปใส่แล้วไฟเราเอียง Cutoff เราไม่ตรงนะครับเราจะต้องมี อุปกรณ์นะครับที่อย่าง คีมถ่างก็ได้นะครับผมนี่มาขัดล็อกตรงนี้นะครับผม นี่ ล็อกตรงนี้แล้วเราจะสามารถหมุนได้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ พ่อค้ามองผ่านกล้องมันก็จะทำอะไรลำบากนิดนึง นะครับหมุนได้แล้วเราก็ลองมาดูนะครับให้มันตรงเนี่ยอย่างเงี้ยเอียงแล้ว นะครับพ่อค้าต้องหมุนเอาด้านนี้ลงอีก อันนี้เท่าที่พ่อค้ามองเนี่ยคือตรงแล้วนะครับส่วนถ้าไม่ตรงก็เดี๋ยวลูกค้าเอาไปติดตั้งก็สามารถที่จะปรับได้นะครับผม โอเคหลังจากเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ ตรงนี้ก็มาถึงอีกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พ่อค้าก็เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับถ้าเราใช้เป็นโคมแท้แบบนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับสังเกตดูกาวชิวโคมเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้ไปไหนนะครับเวลาที่เราเปิดโคมเนี่ยตัวกาวมันยืดเข้ามาแล้วมันก็จะหดลงไปอยู่ด้านในเหมือนเดิมตอนนี้คือมันเย็นแล้วนะครับมันก็จะแข็งแต่ถ้าเราเป่าให้ร้อนอีกมันก็จะนิ่มเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้การที่ลูกค้าส่งโคมมาติดตั้งที่ร้านนะครับผมหรือว่าสั่งสำเร็จยกโคมแบบนี้พ่อค้าจะชิวกาวให้ใหม่นะครับโดยที่กาวชิวโคมเนี่ยจะที่พ่อค้าใช้นะครับจะเป็นยี่ห้อ NHK นะครับเป็นกาวชิวโคมอย่างดีเลยนะครับมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการ รถยนต์นะครับแบบนี้ ตัวกาวเนี่ยจะเป็น1กล่องลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผมเต็มกล่อง นี่ นะครับ อันนี้คือกล่องใหม่ๆเลยนะครับผมส่วนอันนี้อันเก่าที่พ่อค้าใช้เหลืออยู่นะครับ ก็ คือตรงนี้พ่อค้าต้องบอกก่อนนะครับใครจะซื้อกาวชิลโคมไปเนี่ยพ่อค้าจะบอกก่อนว่าพ่อค้าไม่สามารถแบ่งขายให้ได้นะครับเพราะว่าสังเกตดู นะครับมันจะมีกระดาษมันกั้นไว้ตลอดนะครับแล้วด้านบนด้านล่างก็จะมีกระดาษมันปิดไว้เพื่อไม่ให้กาวเนี่ยมันติดกันนะครับเพราะฉะนั้นแบ่งซื้อเนี่ยพ่อค้าก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรไปให้นะครับไปถึงมันก็อาจจะเสียเกาะกันเละเทะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น1กล่องนะครับอยู่ที่500 บาท NHK นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อค้าใช้ไปใช้ไปแล้วมันเหลือน้อยๆเนี่ยจังหวะลูกค้าถามซื้อเนี่ยพ่อค้าก็จะ ให้ไปทั้งกล่องเลยนะครับแต่คือมันเหลือน้อยแล้วพ่อค้าก็จะคิดราคาถูกอันนี้แล้วแต่จังหวะนะครับผม โอเคพ่อค้าจะมาสอนใส่กาวชิวโคมสักหน่อยนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกาวนะแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ซื้อกาวไปก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่า กาวเดิมของโคมมันก็อยู่นะครับมันไม่ไปไหนกาวมันเป็นแบนๆเป็นแผ่นๆอย่างนี้เราก็บีบให้มันเป็นเส้นเล็กๆพอดีในร่องกาวนะครับผมนี่ แล้วเราก็ยัดมันลงไปนะครับ ยัดไปให้มันรอบครับผม ใส่ไปให้มันรอบเลย นี่ แต่ตรงนี้นะครับพ่อค้าบอกก่อนการใส่กาวชิวโคมในโคมเวฟ 110i มันจะยากนิดนึงนะครับถ้าพ่อค้าต้องทำผ่านกล้องนะครับเพราะว่าลักษณะพ่อค้าเนี่ยกล้องตั้งข้างหน้าพ่อค้านั่งหลังแล้วอ้อมมือมา มันจะทำงานลำบากนะครับพ่อค้าจะใส่ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่วนไปให้มันรอบพอมาถึงรอบปุ๊บเราก็ ตัดออกครับผมเดี๋ยวพ่อค้าใส่กาวแป๊บหนึ่งครับ โอเคพ่อค้าก็ใส่กาวชิวโคมเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับนี่รอบโคมแล้ว นะครับ นี่ หลังจากที่เราใส่กาวลงไปรอบโคมแล้วนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนก่อนที่เราจะปิดโคมนะครับก็คือการทำความสะอาดซึ่งในที่นี้นะครับผมที่พ่อค้าใช้วิธีทุกวันนี้นะครับก็คือ ใช้ไฟฉายนะครับอันเล็กๆแบบนี้ส่องดูนะครับเนี่ยถ้ามันมีพวกลายนิ้วมืออะไรพวกนี้มันจะเห็นได้ชัดนะครับผม ใช้อันนี้ส่องนะครับแล้วก็ถ้ามีลายนิ้วมือก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับอย่างดีแบบนี้นะครับที่มันไม่ยุ่ยไม่เป็นขุยนะครับเช็ดแล้วก็ใช้ไดร์ร้อนหรือไดร์เป่าผมนะครับเป่าไล่ฝุ่นออกมา ทีนี้นะครับพ่อค้าต้องป้องกันตัวเองนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาโจมตีพ่อค้าอีกเพราะตอนนี้ร้านโปรเจคเตอร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับบางร้านเขาก็จะโฆษณาว่าทางร้านใช้ตู้อบโคมมาตรฐานเครื่องมือมาตรฐานอันนี้คือ พ่อค้าทำคลิปให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าพ่อค้าทำจริงๆในกรณีที่ลูกค้าส่งโคมมาทำที่ร้านที่พ่อค้าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับหรือว่ากรณีที่ ลูกค้ามาติดตั้งที่ร้านนะครับพ่อค้าไม่ได้ไปใช้ไขควงงัดแบบนั้นนะครับผมพ่อค้าก็จะใช้เป็นตู้อบโคมนะครับแล้วก็ ใช้ตัวคีมเปิดโคมมาตรฐานนะครับแบบนี้นี่ เนี่ยนะครับแบบนี้อันนี้คือของมาตรฐานไม่ต้องไปใช้ไขควงงัดนะครับเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือพ่อค้ามีเยอะมีครบนะครับสำหรับคนที่ส่งโคมมาติดตั้งไม่ต้องกลัวนะครับแต่อย่างเวฟ 110i พวกนี้ คือจริงๆไขควงงัดอะไรมันก็ไม่ต่างกันนะครับผมพ่อค้าเอามาเพื่อทำคลิปสอนติดตั้งเฉยๆสำหรับลูกค้าที่จะไปติดตั้งเอง นะครับแต่ว่าถ้าส่งโคมมาทำพ่อค้าใช้เครื่องมือมาตรฐานนะครับโอเคครับผมก็ ใส่เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยใส่กาวใส่เลยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดปิดโคมนะครับ ในตอนทำความสะอาดนี้พ่อค้า น่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามือไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องใช้มือหนึ่งถือไฟฉายนะครับ สายตาเราก็ต้องเพ่งเล็งดูเพื่อหาพวกคราบลายนิ้วมือให้ดีและเช็ดให้ดีนะครับ แล้วก็นำตัวโคมใสของเรานะครับ ที่เรา แยกวางไว้นะครับ เอามาครอบปิดได้เลยนะครับ แล้วก็เป่าให้กาวร้อนนะครับ แล้วกดปิดลงไปให้มันเข้าล็อกทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนำไปประกอบที่รถได้เลยนะครับ ตัวยึดไฟหน้านะครับ ผมก็เอากลับมาใส่เหมือนเดิมที่เราถอดออกไปนะครับ ที่เป็นหู3อันตรงนี้ นะครับ เอาหลอดไฟหน้ามาใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ผม ก็สามารถนำไปติดตั้งที่รถได้แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะว่าละเอียดก็ละเอียดนะครับ ถ้าว่าไม่ละเอียดก็ไม่ละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยพวกคลิปสอนติดตั้งเนี่ยพ่อค้าก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปดูที่คำว่าการ์ดตรงมุมนี้ได้นะครับ ผมจะมีคำว่าการ์ดอยู่กดเข้าไปนะครับ ผมแล้วก็สำหรับคลิปรีวิวนะครับพ่อค้าก็คงจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ตัวนี้เพราะเดี๋ยวต้องส่งโคมให้ลูกค้าและรีบแล้ว เป็น VAHAD นะครับ วงแหวนเปลี่ยนสีได้ผ่านแอปมือถือ นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงมันสวยขนาดไหนเนี่ยก็กดเข้าไปที่คำว่าการ์ดตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับพ่อค้าทิ้งไว้ให้หมดแล้วเข้าไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับ ส่วนสอนติดตั้งเนี่ยพ่อค้าจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเคยสอนติดตั้งหรือยังนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคนที่สนใจสินค้านะครับ ร้านพ่อค้าอยู่ชลบุรีอำเภอศรีราชา อยู่หลังสวนเสือศรีราชานะครับผมก็ใครที่อยู่ใกล้อยากจะมาติดตั้งที่ร้าน อยากจะมาพูดคุยปรึกษามาขอทดสอบแสงจริงนะครับ ว่าตัวไหนมันสว่างขนาดไหนนะครับ จะมารับสินค้าเองที่ร้านนะครับ หรือว่า จะเข้ามาแค่ พูดคุยปรึกษาสอบถามไว้ก่อนนะครับ ทางร้านยินดีเลยนะครับ สามารถทักแชทหาพ่อค้าจากช่องทางการติดต่อทั้งหมดที่ขึ้นในหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอก็จะมีช่องทางการติดต่อพ่อค้าอยู่ในนั้นเช่นกันครับผมโอเคครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านทำออกมา แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ